สวัสดีครับผมบ๊อบซ่าฮะ
สวัสดีครับผมเจ๊ตด้าครับ
สวัสดีครับผมอานอยครับ
แหม่วันนี้เป็นไงบ้างห้องเราเป็นไง
ดูดีมีชาติตระกูล
ดูดีมีชาติตระกูลเหมาะ
เนื่องจากวันนี้เขาประชุมเสร็จเร็ว <laughs> เลยไม่มีใครใช้ห้องต่อ
มา อ๋อ
เรียกว่าสวมรอย
ก็เลยมีห้องว่างนะ
ครับ
ก็เป็นการก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะสำหรับ ท่านนายกสมาคมของเรานะต้องบอกว่าหลังจากที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนี่นะ ที่บริษัทที่เกาหลีอ่ะ
ครับ
เขาฟ้องยังไงเขาอยากให้คุณเจตอธิบายหน่อยดิ
ฮะ
เขาฟ้องมายังไงเนี่ย
คือชื่อบริษัทเนี่ยชื่อบริษัทแดอัน
แดอัน
21
เขามี
เขา เคยทำสัญญา กับทางสมาคมฟุตบอลแล้วก็บังยีไว้เรื่องให้เขาเป็นผู้ดูแลสิทธิประโยชน์
แต่
ฟุตบอลไทยแต่ให้บริษัทเกาหลีมาดูแล
บริษัทเกาหลีดูแล
โอ้โห
ซึ่งเขาก็ได้โอนเงินมาประมาณ 900,000 US
900,000 US
ใช่
ก็ประมาณ30 ล้านบาท
เกือบเกือบ30 ล้านได้
เกือบ 30 ล้าน
แล้ว
ก็คือเขามีหลักฐานมีเอกสาร ว่าเนี่ยโอนเงินมาแล้วแต่ว่าไม่มีความคืบหน้าสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เขาก็เลยไปฟ้องก็คือตอนนี้เรื่องเนี่ยอยู่ที่ศาลอยู่ ก็ทางบังยีเขาบอกว่าเอ๊ะผมโดนดิสเครดิต
อืม
ผมทำดีทั้งนั้น นี่เขาบอกเขาทำคุณบูชาโทษ
ครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าไทยอ่ะแชมป์ซีเกม8สมัยอ่ะบราซิลสเปนอิตาลีทำได้ไหมถามหน่อยทำได้ไหม
แม่บังยีสไตล์
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
ท่านครับเราขอตรวจสอบเรื่องค่าใช้จ่ายของสมาคมฟุตบอลได้ไหมครับ
ไอ้สมาคมฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่ของรัฐบาลมันไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ
สมาคมรับเงินอุดหนุนจากกกท.ใช่หรือไม่ครับ
เต็มคำเลย
เงินของกกท.เนี่ยเป็นเงินภาษีของประชาชนนี้เราก็ต้องมีสิทธิ์ตรวจสอบดีครับท่าน
เพิ่งนึกได้ลืมชักปลั๊กเตารีดที่บ้านออกไปก่อนนะ สวัสดีครับ
นี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ที่บังวีของเราเนี่ยถามอะไรก็ไม่ค่อยจะตอบนี่ย้อนกลับไปนี่นะครั้งแรกตอนที่ตกรอบซีเกม2สมัยซ้อนฮะตอนนั้น
ครับ เขาเรียก ครับก็ตั้งแต่ฟุตบอลไทยไปซีเกมมาเนี่ยสองครั้งเนี้ยเขาเรียกอับจนเลือด
ฮะ
ผลงานของU23 ที่ตกรอบซีเกมเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าคู่แข่งหลายชาติ
ฮอนหน่อยไหม
ติดคอ
มีการพัฒนาขึ้น
ครับ
เขาก็อยากจะล้มเราทั้งนั้น
อ๋อ ก็ยังแถไปเรื่อยนะว่าเฮ้ยแปลว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะฮะ
แต่สองครั้งติดนี่มันยังไง
ครับ
แต่สองครั้งติดนะ ต่อมาอีกครั้งครับอันนี้เป็นที่ฮือฮามากนั่นคือการล้มการเลือกตั้งครับคุณอนอย
ครับ การล้มการเลือกตั้งนี่จริงๆต้องอธิบายหน่อยว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับต้องพูดตรงๆว่าอาจจะไม่มั่นใจหรือเปล่าว่าจะได้
ครับ อ๋อ
ในครั้งแรกก็เลยเลื่อนแบบดื้อๆกันเลยเชียว
ดื้อๆเลยนะแล้วเขาให้ผลว่าไงครับคุณบังยีครับ
ครับ
เขาเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยครั้งนั้น
ไม่ปลอดภัยยังไง
ไม่ปลอดภัยมีเรื่องปัญหาการมอบสิทธิ์ที่คนมาเลือกตั้งซ้ำซ้อนครับ
โอ
ฮะ
ทำให้
้
มีมติจริงๆมันไม่น่าเรียกว่ามติครับ
ฮะ
เพราะว่าเขาคิดของเขาคนเดียว
มาประเด็นที่3ครับประเด็นนี้ค่อนข้างหนักครับ
ครับ ฮะ
ขายเสียงครับ
ฮะ
เป็นยังไงครับ
ก็กลายเป็นประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่ง ที่บังยีถูกรอดพรีทแมนอดีตประธานสมาคมฟุตบอลอังกฤษฮะ หรือว่า FA นั่นเองกล่าวหาว่าพร้อมที่จะขายเสียง
อืม
การเลือกตั้งเจ้าภาพฟุตบอลโลกเพื่อแลกกับค่าสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเกมกระชับมิตรที่สิงโตคำรามจะบินมาอุ่นเครื่องที่ไทยแต่โปรเจกต์ดังกล่าวเนี่ยไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ารัสเซียเนี่ยได้โหวตให้ได้เป็นเจ้าภาพ World Cup
อ่า
ปี 2018 งานนี้ครับ
ดีก็เลย
อังกฤษเนี่ยเขาก็เลยไม่มาเตะด้วย
ฮะ ครับ
เพราะว่าทางตกลงกันไว้ถ้าอังกฤษเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาจะ
อ๋อ เขา
ครับ
มาเตะ
จะมา
อ๋อ
แต่ผมว่านะตอน
อ๋อ
ฮะ
นี้ออกอากาศไปแม่งเฉียดว่ะ ไอประเด็นเนี้ยเฉียดสุด
เชียร์สุด
เฉียดสุดจากใจเลย
อย่างนั้น
แรงด้วยแรงด้วย
ฮะ
พูดแบบซับซ้อนซับซ้อน
ผมเนี่ยก็ได้เชิญอังกฤษมาเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยผมได้เชิญอังกฤษมาแข่งกับทีมชาติไทยจริงนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เจรจาเรื่องถ่ายทอด
อืม
พอจะถ่ายทอดเนี่ยก็ต้องตามของฟีฟ่ากำหนด
ครับ
นะ ซึ่งผมไม่มีอำนาจตัดสินใจ
อืม
เราเสียงเป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเจ็บคอมาก
แต่เขาก็ไม่ได้บอกตรงๆนะว่าเขารับมา
ฮะ
จะบอกทำไมล่ะ
ส่วนประเด็นต่อไปฮะนี่เป็นประเด็นของคนทั้งประเทศเลยก็ได้นะฮะ
ครับ
ที่ท่านเคยลั่นวาจาไว้ว่า
ฮะ
หากทีมชาติไทยเนี่ย ได้ไปเล่นฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายในปี 2014 เนี่ย
ครับผม
ท่านจะทำยังไงครับ
จะขอลาออกครับท่านบอกว่าจะขอลาออก
เดี๋ยวท่านช่วยอธิบายหน่อยสิครับว่าเรื่องนี้มันเป็นมายังไงครับ
ผมพร้อมจะพิจารณาตัวเองครับถ้าไม่ได้ไปบอลโลกปี 2018 และถึงแม้ไม่ได้ไปครับ
ครับ ครับ
ผลงานใกล้เคียงความจริงนะ ผมก็จะอยู่ต่อถึงบอลโลก 2022
โอ้
โอ้ก็เรียกง่ายๆว่าท่านจะอยู่รอลูกท่านโตเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห อีก10 ปีอ่ะคุณ อยู่กันไปอีก10 ปีอ่ะ
เราต้องบอกว่า นายกสมาคมฟุตบอลคนต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ย
ครับ
ถึงก็ต้องพกแฉลงไว้นะครับ แงะซากท่านออกจากเก้าอี้
เรื่องต่อไปฮะเป็นเรื่องที่ใกล้เข้ามาทุกทีฮะเป็นเรื่องของอนาคตฮะ
ไฟลนก้นเลยทีเดียว
ฮะ
นั่นคือเรื่องของการสร้างสนามฟุตซอลโลกครับ
เนื่องจากว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยได้รับโอกาสการเป็นเจ้าภาพฟุตซอลโลกฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี
ครับ
2012 ในเดือนพฤศจิกายน
ครับ จะถึงแล้ว
ปีจะถึงแล้ว โดย สนามก็ต้องบอกว่ามีชื่อแล้วนะสนามเนี้ย
สนามอะไรครับ
สนามแบงคอกฟุตซอลอารีนา
เย่
วงเล็บว่า
หนองจอก
หนองจอก ที่กำลัง ก่อสร้างใหม่เพื่อใช้เป็นสนามหลัก
ครับ
ซึ่งนายกสมาคมเนี่ยยืนยันมาตลอดว่า เสร็จทันยังไงครับท่านเรื่องนี้ยังไงครับ
เสร็จทัน ท่านรู้ล่วงหน้ามาก่อนหน้านั้น2 ปีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ฮะตอนนี้ครับสรุปว่าไงครับท่าน
คำเดียวสั้นๆเลยนะ
ฮะ
ติดฝน
อะติดฝน
ติดฝนครับฝนตกสร้างไม่ได้สร้างไม่ถนัด
อีกแล้ว สร้างไม่ถนัด
ไม่ถนัด
โอ้โห
นี่ 2 ปี2 ปีนี่มันกี่หน้าฝนวะเนี่ย
ถ้ารู้ล่วงหน้า2 ปีนะครับ
ครับ
ไม่เสร็จ
เพิ่งจะตกลงกับกทมได้ครับ
ฮะ สงสัยว่าคงจะต้องใช้
เขามีแผน
อาคารเนี่ยครับลานกีฬาอเนกประสงค์วัดใหม่ยายนุ้ยครับ
อาคารนี้
โอ้โหแล้วนี่ครับประเด็นล่าสุดครับเป็นความหวังของคนทั้งประเทศอีกเช่นกันฮะ
โดยเฉพาะวินนี่
ครับ
ที่ต้องการทีมระดับโลกระดับ
วินนี่เดอะพูนะ
มาอุ่นเครื่อง
ใช่เพื่อเตรียมความพร้อมซูซูกิตอนแรกนี่จะอุ่นกับออลสตาร์ญี่ปุ่น
ใช่ไหม
ที่ค้าแข่งในไทยลีก
โอ้โห
โอ้โห
ให้หนึ่งคำครับถุย
แต่สุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของพวกออลสตาร์ญี่ปุ่น
ครับ
ได้นอน เล่นอยู่ที่บ้าน
ฮะ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราได้ทีมชาติทีมระดับชาติที่มาอุ่นด้วยแล้วครับ
ครับทีมอะไรครับ
ลาว เรามีคิวอุ่นกับลาวเนี่ยวันที่12กันยายนแต่ว่าวันที่10กันยายนนะ
เฮ้ยเสียงด้วย
วันที่10กันยายน ลาวเนี่ยอุ่นกับฟิลิปปินส์
ครับ
ซึ่งเขาพักแค่วันเดียว
โอ้โห เอาสกรอบเลย
แล้วก็
กำลังล้าเลยชอบ
ผมไม่รู้ว่าเขานั่งเครื่องหรือนั่งรถจากเวียงจันทร์นะ
สมาคมเอารถกระป๋อนารามไปรับ
ทำไมถึงรักบังยี
มันไม่มีเหตุผล
แม่บังยีสไตล์
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
สัปดาห์นี้ก็เรื่องที่เราซี้ซั้วเอามาเล่าเนี่ยก็มีอยู่ประมาณแค่นี้แหละ
นะ
คือที่มันน่าสนใจสุดๆแล้วอาทิตย์หน้าเอาเทปหน้าต้องบอกเทปหน้าครับ
อาทิตย์หน้าไม่มี ไม่มีละเทปหน้าไม่มีละ
เทปหน้าเนี่ยเราจะไปอ่านกันในคุก
เฮ้ยเขาโทรศัพท์เข้าได้อย่างเดียววิดีโอเขาเอาเข้าไม่ได้
อ๋อ
ฮะ
นะสำหรับสัปดาห์นี้ฮะซี้ซั้วเอามาเล่าก็ต้อง จบลงแต่เพียงเท่านี้ฮะ
ครับ
ครับ
เอาไว้พบกันใหม่ฮะสำหรับสัปดาห์นี้ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해.